โรงเรียนพระปฐมวิทยาลัยสองหลวงพ่อเงินอนุสรณ์เป็นเจ้าภาพสนามแรกการแข่งขันฟุตซอลเยาวชนสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ยู สิบห้า แชมเปี้ยนลีก สองพันสิบเก้า ชิงถ้วยเกียรติยศรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ที่สนามฟุตซอลโรงเรียนพระปฐมวิทยาลัยสองหลวงพ่อเงินอนุสรณ์ตำบลดอนยายหอมอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมได้จัดพิธีเปิดการแข่งขันฟุตซอลเยาวชน ยู สิบห้า แชมเปี้ยนลีก สองพันสิบเก้า สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานรุ่นอายุไม่เกิน สิบห้า ปี ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสิบสอง ชิงถ้วยรางวัลเกียรติยศรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ โดยในพิธีมีนายเจริญชัยกิตติพีระเดชผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขตเก้าเป็นประธานการกล่าวเปิดการแข่งขัน และมีนายณรงค์ชัยศรีสลักษณ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนพระปฐมวิทยาลัยสองหลวงพ่อเงินอนุสรณ์ พร้อมคณะครูและนักเรียนร่วมให้การต้อนรับประธานในพิธีพร้อมแขกผู้มีเกียรติและนักกีฬาฟุตซอลที่เข้าร่วมการแข่งขัน โดยในวันนี้เป็นการแข่งขันฟุตซอลคู่เปิดสนามระหว่างทีมโรงเรียนพระปฐมวิทยาลัยสองหลวงพ่อเงินอนุสรณ์พบกับทีมโรงเรียนท่ามะขามวิทยาจังหวัดราชบุรี สำหรับการแข่งขันฟุตซอลเยาวชน ยู สิบห้า แชมเปี้ยนลีก สองพันสิบเก้า สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานจัดขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้เยาวชนมีสุขภาพอนามัยที่ดี มีนิสัยรักการออกกำลังกายห่างไกลยาเสพติดและใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์อีกทั้งให้ครูนักเรียนและบุคลากรได้ทำกิจกรรมร่วมกัน มีเวทีในการแสดงความสามารถและความคิดสร้างสรรค์ในการเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันและการเป็นทีมเยือนที่ดี พร้อมทั้งเป็นการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างครูนักเรียนและบุคลากรภายในโรงเรียนแต่ละโรงเรียนเป็นการพัฒนาศักยภาพครูนักเรียนและบุคลากรทุกฝ่ายรวมทั้งนักกีฬาฟุตซอลของโรงเรียนตลอดจนเพื่อสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับ ผู้ส่งเสริมและสนับสนุนกิจกรรมการจัดการแข่งขันกีฬาฟุตซอลอีกด้วย ซึ่งการจัดการแข่งขันฟุตซอลเยาวชน ยู สิบห้า แชมเปี้ยนลีก สองพันสิบเก้า สำนัก สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานดังกล่าวได้ดำเนินการจัดการแข่งขันมาแล้วอย่างต่อเนื่องถึง สิบเอ็ด ครั้งมีโรงเรียนเข้าร่วมการแข่งขันจำนวน สิบหก โรงเรียนจากกรุงเทพมหานครอาทิโรงเรียนปทุมคงคาโรงเรียนโยธินบูรณะโรงเรียนสุรศักดิ์มนตรีและจากจังหวัดต่างๆประกอบด้วยโรงเรียนศรัทธาสมุทรโรงเรียนสมุทรสาครบูรณะโรงเรียนสมุทรสาครวุฒิชัย โรงเรียนโค้งน้ำตับวิทยาคารโรงเรียนราชวินิตบางแก้วโรงเรียนท่ามะขามวิทยาและโรงเรียนพระปฐมวิทยาลัยสองหลวงพ่อเงินอนุสรณ์ โดยการแข่งขันครั้งนี้มีการจัดการแข่งขันในระบบลีกการแข่งขันคือแบบเหย้าเยือนทั้งหมด สิบห้า สนามโดยแข่งขันตั้งแต่วันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบสอง ถึงวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบสาม ซึ่งผลัดกันเป็นเจ้าภาพสนามในการแข่งขันฟุตซอลเยาวชน ยู สิบห้า แชมเปี้ยนลีก สองพันสิบเก้า สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานในครั้งนี้เพื่อชิงถ้วยรางวัลเกียรติยศรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการครับ